สวัสดีค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นตัวเลขเลขตัวเดียวนะคะ เลขเด่นบนล่างของหวยลาวนะคะ ประจำงวดวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ สูตรเหมือนเดิม เพราะว่าใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูนะ สำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูสูตรจะเป็นหมื่นคูณ5หลัก10คูณด้วย2บวกด้วย6นะคะ ไล่ดูได้ ถ้านับรวมจากงวดที่แล้วที่เข้านะคะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ 9 เด่นบนล่างนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะงวดที่ 9 นะคะ รอดูว่าจะมีงวดที่ 10 ตามมาไหมนะคะสำหรับสูตรนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะคะ ก็ใช้หลักหมื่นเนี่ยคูณด้วย 5 นะคะ ก็คือ 3 3คูณ5ได้ 15 หลัก 10คูณ2 8คูณ2ได้เท่ากับ 16 บวกด้วย 6 คงที่ค่ะ 5บวกกับ2อ่ะ5บวกกับ 6 นะคะ ก็จะเป็นเลข 11 11บวก6ได้เท่ากับ 17 ต่อไปเนี่ยวันที่ 4 1 6 1 7 ไปที่หลักหน่วยนะคะ เดี๋ยวเราคำนวณจบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาย้อนดูกันอีกทีหนึ่งว่าตัวเลขที่เราคำนวณเนี่ยมันไปตกที่หลักอะไรกันบ้างนะคะ ต่อมาใช้หลักหมื่นก็คือ3คูณ5ได้ 15 หลัก 10คูณ2นะคะ แล้วก็บวกด้วย 6 5บวกกับ2ได้เท่ากับ 7 7บวกกับ6ได้เท่ากับ 13 วันที่ 8 มิถุนา0232 นะคะ รอบนี้เข้าที่หลัก 10งวดนี้นะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 9คูณ5ได้ 45 หลัก 10 คือ 3 3คูณ2ได้เท่ากับ 6 บวกด้วย 6 ค่ะ 5บวกกับ 6 เท่ากับ 11 11บวก6ได้เท่ากับ 17 นะคะ วันที่ 11 มิถุนา7623 รอบนี้กลับไปที่หลักพันนะ ไปไกล งวดนี้ 11 นะคะ หลักหมื่นคือ 5 5 5 ได้ 25 หลัก 10 ก็คือ 2 2คูณ2เท่ากับ 4 บวกด้วยหลักหน่วยไม่ใช่หลักหน่วย บวกด้วย 6 คงที่นะคะ 5บวกกับ 4 ได้เท่ากับ 9 9บวก6ได้เท่ากับ 15 15 มิถุนา1 8 5 1 ก็ไปที่หลัก 10 นะคะ งวดต่อมาเลยใช้หลักหมื่นคูณ 5 9 5 ได้ 45 หลัก 10 คือเลข 5 คูณ 2 ได้เท่ากับ 10 บวกด้วย 6 คงที่ 5 บวกกับ 6 เท่ากับ 11 ตัวเดียวเลยนะคะ เอาเลขท้ายมาใช้ 17 มิถุนา4 5 1 6 นะคะ 1 ก็จะตกไปที่หลัก 10 17 มิถุนาใช้หลักหมื่นก็คือ 9 คูณ 5 ได้ 45 หลัก 10 คือ 1 คูณ 2 เป็น 2 บวกด้วย 6 ค่ะ 5 บวก 2 ได้เท่ากับ 7 7 บวก 6 ได้เท่ากับ 13 18 มิถุนาออก 9 3 3 6 รอบนี้ทั้ง100ทั้ง 10 นะคะ งวดนี้ใช้หลักหมื่นคือ 5 5 5 25 หลัก 10 คือ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 บวกด้วย 6 ค่ะ ใช้ 5 บวกกับ 6 เท่ากับ 11 11 บวก 6 ได้เท่ากับ 17 วันที่ 22 นะคะ 2 7 9 5 รอบนี้ไปที่หลักร้อยนะ งวดต่อไปนะคะ ใช้หลักหมื่นก็คือ 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 บวกด้วยหลัก 10 คือ 9 9 คูณ 2 ได้เท่ากับ 18 บวกด้วย 6 5 บวก 8 ได้เท่ากับ 13 นะคะ 3 บวกกับ 6 ได้เท่ากับ 9 วันที่ 25 นะคะ ผลออก 9005 ไปที่หลักพันนะคะ รอบนี้ตกหลักพัน เอาต่อไปเลย ใช้หลักหมื่นก็คือ 9 คูณ 5 ได้ 45 หลัก 10 คือ 0 คูณ 2 ได้ 0 นะคะ บวกด้วย 6 5 บวกกับ 6 ได้เท่ากับ 11 29 ผลออก 4413 นะคะ รอบนี้ไปที่หลัก 10 ต่อมานะคะ ใช้หลักหมื่นก็คือ 5 5 5 ได้ 25 หลัก 10 คูณ 2 นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย 6 5 บวกกับ 2 ได้เท่ากับ 7 7 บวกกับ 6 ได้เท่ากับ 13 นะคะ ก็เป็นเลข 3 ก็จะเป็นชุดนี้ชุดเดียวตัวเลขเด่นบนล่างนะคะ เพราะว่าถ้าดูจากตัวเลขย้อนหลังเนี่ยที่เราให้ดูนะ 7 รอบนี้ไปที่หลักหน่วยนะคะ 3 รอบนี้ไปที่หลัก 10 7 ตัวนี้ไปที่พันนะคะ รอบนี้ได้ 5 ไปที่ 10 รอบนี้ได้ 1 นะคะ ไปที่ 10 รอบนี้ได้ 3 นะคะ ไปที่ 1 ไปที่ 100 กับ 10 รอบนี้ได้ 7 อันนี้ไปที่ 100 รอบนี้ได้ 9 นะคะ ไปที่พัน ต่อมานะคะ รอบนี้ได้ 1 ก็กลับมาที่หลัก 10 เหมือนเดิม ถ้าจะดูจากสถิติย้อนหลังเนี่ย มีแค่งวดเดียวคืองวดแรกนะคะ ที่ไปตกที่หลักหน่วย ส่วนใหญ่จะไปตกที่หลัก 10 กับหลักพันนะคะ มีหลักร้อยงวดกลางๆเนาะ ถ้าดูจากสถิตินะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่หลัก 10 อย่างงวดล่าสุดก็ได้เลข 1 ก็คือไปตกที่หลัก 10 นะคะ 4413 ก็เป็นแนวทางเนาะสำหรับสถิติดีๆ 9 งวดนะคะสำหรับเลขตัวเดียวสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ ก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ